ตอนที่สาม ม้าวิเศษ ธนญชัยนั้นหลังจากที่ขึ้นจากเรือเดินทางไปสักครู่ ก็มาพบชายคนหนึ่งจูงม้าสีขาวลักษณะสง่างาม อย่างกับเป็นม้าพระที่นั่งของพระราชาองค์ใดองค์หนึ่งเดินสวนทางมา เขาจึงเข้าไปถามชายผู้นั้นว่า ท่านจะจูงม้าไปไหน ข้าจะเอามันไปฆ่า ชายนั้นตอบ ธนญชัยได้ยินดังนั้นก็แปลกใจ จึงซักต่อไปว่า ทำไมท่านจะเอามันไปฆ่าเสีย มันเป็นความจำเป็นพ่อหนุ่มเอ้ย ชายผู้นั้นตอบเสียงเศร้า ม้าตัวนี้เป็นม้าพระที่นั่งของพระเจ้าเหนือหัว แต่ต่อมาไม่กี่วันมานี้ มันสะบัดพระองค์ตกลงมาจากด้านหลัง ลงไปคลุกฝุ่น และพระบาทแพง หนำซ้ำ โหรยังทำนายว่ากาลีบ้านกาลีเมืองด้วย จึงมีรับสั่งให้นำไปฆ่าเสีย ธนญชัยได้ฟังก็สงสารม้าตัวนั้นเป็นที่ยิ่ง อยากจะช่วยให้มันรอดปลอดภัยจากการถูกสังหารที่ไม่เป็นธรรมเช่นนี้ จึงบอกกับผู้ชายคนนั้นว่า ขายให้ข้าเถอะ ท่านจะคิดสักเท่าใด จะดีหรือท่าน ชายผู้นั้นย้อนถามอย่างลังเล ข้ารับรองว่าจะไม่แพร่พายให้ใครได้รู้ ธนญชัยรับรองอย่างแข็งขัน ท่านไม่ต้องกลัว ม้าเหมือนม้าท่าน ท่านจะต้องการเงินสักเท่าใดก็บอกข้าเถิด ชายผู้นั้นนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วตอบว่า สักห้าตำลึงเป็นไง เอาม้าตัวนี้ก็ได้ มาเปล่าๆไม่ได้ซื้อหา ข้าขอความกรุณาท่านสักสามตำลึงเถอะ ก็ไม่ถูกเกินไปดอก นึกว่าให้ข้าได้ช่วยเหลือสัตว์ผู้น่าสงสารตัวนี้เถิด ธนญชัยพูดจบก็ล้วงเงินมายัดเยียดให้ แล้วกระโดดขึ้นหลังม้าเดินทางต่อไป จากเท้าเปล่ามาเป็นม้า ความรวดเร็วก็เพิ่มขึ้น ม้าขาวซึ่งเป็นม้าพระที่นั่งในอดีต ก็พาธนญชัยเข้ามาถึงเมืองแห่งหนึ่ง ธนญชัยจึงแวะเข้าไปซื้ออาหารกินณร้านอาหาร ซึ่งทันทีที่เขาไปถึงหน้าร้าน ก็ได้พบเหตุการณ์อันไม่คาดฝันอุบัติขึ้นนั่นก็คือ ชายแก่ผู้หนึ่งจะเป็นใครมาจากไหนไม่ทราบได้ โดนนักเลงตีเหวี่ยงโครมออกมาฟุบอยู่กับพื้นถนนภายนอกร้าน ไม่ต่างอะไรกับสุนัขที่ไม่มีเจ้าของ โดนเตะโด่งออกมาอย่างนั้น ไม่ปราณีปราศัย ธนญชัยเห็นเช่นนั้น รีบโดดลงจากหลังม้า ปราดเข้าไปประคองร่างอันน่าสมเพชของชายแก่ผู้นั้นให้ลุกขึ้น พร้อมกับถามว่า เกิดอะไรขึ้นหรือท่าน อ้าย ไอ้พวกนี้มันทำร้ายข้า ชายผู้นั้นตอบอย่างตะกุกตะกัก พลางพยายามยกมือที่สั่นระริกด้วยความเจ็บปวดขึ้นชี้เข้าไปในร้าน ทำไมท่านไปทำอะไรผิดคิดร้ายอะไรมันหรือ ธนญชัยซักต่อไป ข้าข้าหิว เข้าไปซื้ออาหารมันกิน และเมื่อกินเสร็จแล้วมีเงินให้ไม่พอค่าอาหารของมัน มัน ขาดอยู่เท่าไหร่ ขาดเพียงสองสลึงเท่านั้นเอง มันก็สั่งให้ลูกน้องรุมกระทืบและจับข้าเหวี่ยงออกมานอกร้านอย่างกับหมูกับหมา เมื่อได้ยินเช่นนั้น ธนญชัยถึงกับกัดกรามกรอดด้วยความโมโห กับความใจดำอำมหิตของเจ้าของร้าน เขาพยายามข่มสติอารมณ์อยู่เป็นครู่ แล้วจึงถามชายผู้นั้นต่อไป นี่ท่านบอกข้าหน่อยได้ไหมว่า เจ้าของร้านนี้ชื่ออะไร ข้าก็ไม่ทราบว่ามันชื่ออะไร ชายผู้นั้นตอบ เท่าที่รู้ๆมาเจ้าของร้านนี้มันคนเดียวกับเจ้าของโรงแรมใหญ่ของเมืองนี้ โรงแรมมันอยู่ไหนล่ะ ธนญชัยชักสนใจ พาข้าไปหน่อยได้ไหม ก็ได้ ชายผู้นั้นรีบรับคำทันที ดีแล้วถ้าอย่างนั้นท่านรีบพาข้าไปเดี๋ยวนี้ แล้วก็ไปพักที่นั่นกับข้าด้วย ข้าจะหาทางแก้แค้นมันให้ ฮะ หมายความว่าไงพ่อหนุ่ม จะไปฆ่ามันอย่างนั้นหรือ ชายแก่ย้อนถามด้วยความตกใจ ข้าไม่ชอบให้มีการฆ่าฟันกันเกิดขึ้นเพราะเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ ธนญชัยหัวเราะ ไม่หรอก ข้าไม่ทำถึงขนาดนั้นหรอก เพียงแต่จะสั่งสอนให้มันรู้สำนึกถึงผล แห่งความใจดำอำมหิตนั้นเป็นยังไงเท่านั้นเอง พ่อหนุ่มจะทำยังไงกับมันบอกข้าหน่อยได้ไหม ชายแก่ยังไม่วายสงสัย เถิดน่า อย่าเพิ่งให้ข้าบอกอะไรเดี๋ยวนี้เลย เมื่อจัดการเสร็จแล้วท่านก็รู้เอง ไปกันเถอะ ธนญชัยรีบพยุงร่างอันบอบช้ำของชายแก่ผู้น่าสงสารให้ลุกขึ้น และช่วยดันแกขึ้นไปนั่งบนหลังม้า แล้วตัวเขาก็จูงม้าเดินออกหน้าไปทางตามทางที่แกบอก เมื่อมาถึงโรงแรม ธนญชัยก็เข้าไปขอเช่าห้องขนาดใหญ่ถึงสองห้องด้วยกัน โดยห้องหนึ่งใช้เป็นห้องสำหรับเขากับชายแก่พักผ่อน ส่วนอีกห้องหนึ่งไว้สำหรับม้า เป็นห้องมิดชิดเพียบพร้อมและแน่นหนาด้วยคลาน แรกๆ เจ้าของโรงแรมไม่ยอมต่อรองกันอยู่นาน จึงยอมให้เอาม้าเข้าพักได้ด้วยราคาสูงริบลิ่ว ม้าข้าเป็นม้าวิเศษ ขี้เป็นเงินเป็นทองได้ ธนญชัยบอก ค่าเช่าที่พักแพงเท่าไหร่ก็สู้ คำบอกเล่าเก้าสิบของธนญชัย ทำให้เจ้าของโรงแรมหัวเราะอย่างขบขัน ด้วยนึกในใจว่า ม้าอะไรที่ไหนจะขี้เป็นเงินเป็นทองได้ แต่ไม่กล้าจะพูดอะไรมาก เมื่อจัดแจงเสร็จแล้ว ธนญชัยก็สั่งอาหารอย่างดีมากินแสดงถึงความร่ำรวยของตน สมกับที่มีม้าเป็นขี้เป็นเงินเป็นทองพร้อมกันนั้น เขาก็สั่งซื้อฟ่อนหญ้าอย่างดีมาให้ม้า ประตูอย่างมิดชิด เอาเงินแท่งทองแท่งที่เตรียมมาทำเป็นก้อนๆ กรอกใส่ปากม้า แล้วก็ใส่ดานอย่างมิดชิดตามเดิม พอรุ่งเช้า เขาก็เรียกเด็กโรงแรมมาพร้อมกับเอากุญแจให้ไปเปิดห้องม้า เก็บเงินเก็บทองมาให้เขา เมื่อเด็กโรงแรมไขกุญแจเข้าไปในห้องม้า ก็ยืนตะลึงด้วยความประหลาดใจอย่างที่สุด เมื่อเห็นม้าขี้แต่ละกองมีทองแท่นปนอยู่มากมาย เขารีบไปเรียกเจ้าของโรงแรมมาดูทันที นาย นายรีบมาดูของดี อะไรของเอ็งวะ เจ้าของโรงแรมย้อนถามด้วยความแปลกใจ ม้าน่ะสินาย ลูกน้องรายงานด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ม้าของเจ้าหมอนั่นขี้เป็นทองจริงๆ ฮะ เจ้าของโรงแรมร้องลั่น และโดยไม่ต่อความยาวสาวความยืดอีกต่อไป เขารีบวิ่งออกไปตรงหน้าห้องม้าทันที เมื่อมาถึงเขาก็ได้พบความจริงดังที่ลูกน้องบอกกล่าวคือ ขี้ม้าทุกก้อนที่วางอยู่กลางห้องนั้น เต็มไปด้วยลิ่มทองทั้งนั้น เขาจ้องมองดูด้วยความแปลกใจอย่างที่สุด พอดีธนญชัยมาถึง สวัสดีแหมเจอกันแต่เช้า ธนญชัยทักทายปราศัยอย่างยิ้มแย้ม สวัสดีพ่อหนุ่ม แหม ม้าพ่อหนุ่มวิเศษเหลือเกิน เจ้าของโรงแรมทักทายตอบ ธนญชัยทำเป็นไม่สนใจ เขาหันมาทางเด็กโรงแรม เก็บหรือยัง ได้เท่าไหร่วันนี้ สงสัยจะไม่มากกระมัง เขาถาม เดินทางไกลแล้วก็เปลี่ยนที่อย่างนี้ข้าเคยผิดหวังทุกที เด็กโรงแรมไม่ตอบว่าอะไร นอกจากลงมือก้มหน้าก้มตาเก็บทองจากขี้ม้าจนหมดแล้วส่งให้ธนญชัย ธนญชัยรับทองเหล่านั้นใส่ในถุงเล็กๆ ถุงหนึ่งเต็มพอดีแล้ว พูดเปรยขึ้นว่า วันนี้แย่เหลือเกินท่าน ได้นิดเดียวเท่านั้น ข้าขอมอบให้ท่านเป็นที่ระลึกสักแท่ง ว่าพลางล้วงทองแท่งหนึ่ง ยื่นให้เจ้าของโรงแรม ฝ่ายเจ้าของโรงแรมรับมา พิจารณาดูอย่างตื่นเต้นเห็นว่าเป็นทองจริง เนื้อทองบริสุทธิ์ชักอยากได้มาขึ้นมา เพราะว่าถ้าได้มาแล้วเขาก็จะได้แต่นั่งคอยเก็บทองจากขี้ม้าเท่านั้น ไม่ต้องวุ่นวายอย่างที่ทำอยู่ทุกวัน จึงเอ่ยขึ้นว่า อย่านึกว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะพ่อหนุ่ม ข้าอยากจะพูดกับพ่อหนุ่มอย่างตรงไปตรงมาเลย ท่านคงอยากจะขอม้าตัวนี้จากข้าใช่ไหม ธนญชัยแกล้งชิงถามก่อน อย่างรู้ใจ เล่นเอาเจ้าของโรงแรมยิ้มออกมาอย่างเจื่อนๆ ตอบเสียงตะกุกตะกักว่า ถูกแล้วพ่อหนุ่ม แต่ข้าไม่ขอเปล่าๆดอก ขอซื้อพ่อหนุ่ม ซื้อ ธนญชัยแกล้งทำเสียงตกใจ ท่านคงไม่นึกดอกว่าม้าตัวนี้ขี้เป็นเงินเป็นทอง ใครเป็นเจ้าของก็สุขสบาย คอยนั่งกินนอนกินไม่ต้องทำอะไร หากท่านซื้อ เงินสักเท่าไหร่มันจึงจะสมกัน ข้ายินดีให้ราคาพ่อหนุ่มอย่างงามทีเดียว เจ้าของโรงแรมแม้จะถูกธนญชัยตอกหน้าอย่างจัง ก็ยังอดทนต่อไปเพราะความอยากได้กำลัง นึกว่าแบ่งให้ข้าใช้สักพักหนึ่งเถอะ เมื่อใดพ่อหนุ่มไม่มีเงินก็มาขอจากข้าได้ หนุ่มเจ้าเล่ห์หัวเราะพลางย้อนถามว่า ท่านจะให้ราคาข้าเท่าไหร่ สักสิบชั่ง เจ้าของโรงแรมตอบเร็วปรือ ธนญชัยหัวเราะลั่น สิบชั่ง ท่านลองคิดดูสิเงินสิบชั่ง เพียงม้าขี้วันเดียวก็ได้กว่าสิบชั่งแล้ว อย่างนั้นยี่สิบชั่งก็แล้วกัน เจ้าของโรงแรมเพิ่มราคาให้ต่อไป ซึ่งธนญชัยก็หัวเราะอีกเช่นเคย เจ้าของม้าขึ้นราคาให้เรื่อยๆ จนกระทั่งครั้งสุดท้ายเขาขึ้นราคาอย่างเทกระเป๋าว่า ร้อยชั่งก็แล้วกัน ข้าสู้อย่างหมดกระเป๋าแค่นี้ ธนญชัยทำเป็นอึกอักอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจึงพูดขึ้นมาว่า เอาอย่างนี้แล้วกัน อันเงินร้อยชั่ง ความจริงม้าขี้เพียงไม่กี่วันก็ได้แล้ว ไม่เห็นยากเย็นอะไร แต่เห็นท่านอ้อนวอนอยากได้ ข้าก็จะให้ท่านเช่าสักระยะหนึ่ง สักปีเป็นไง ข้าคิดว่าเวลาหนึ่งปีท่านก็ได้ทุนและกำไรท่วมตัวแล้วจริงไหม เจ้าของโรงแรมนิ่งอยู่พักหนึ่ง ในใจคิดว่า ถึงเช่าก็ไม่เป็นไร เพราะระยะเวลาตั้งปีเขาอาจจะร่ำรวยจนไม่มีที่เก็บ จนไม่มีความจำเป็นต้องใช้ม้าตัวนี้อีกต่อไปก็ได้ จึงพูดว่า ตกลง ข้ายินดีรับช่วงจากท่านโดยการเช่าหนึ่งปี แม่ ข้าเสียดายเหลือเกินท่าน ธนญชัยแกล้งทำเสียงละห้อย นี่เพราะข้าเห็นใจท่านหรอกนะ จึงได้ตกลง เอาน่าพ่อหนุ่ม นึกว่าแบ่งกันรวยบ้าง ข้าจะไม่ลืมบุญคุณพ่อหนุ่มเลย พูดจบ เจ้าของโรงแรมรีบไปหยิบเงินร้อยชั่งมาให้ธนญชัยโดยไม่เลียวช้า ค่าที่พัก ค่าอาหารทั้งหมดไม่ต้อง และหากว่าพ่อหนุ่มประสงค์จะมาเที่ยว หรือมาหาความสำราญที่นี่อีกก็ได้โปรดบอกข้า ข้ายินดีต้อนรับพ่อหนุ่มอย่างไม่อั้นเลย ธนญชัยรับเงินมา เก็บเข้าถุงเรียบร้อย ก็เดินเข้าไปลูบหัวม้าทำทีเป็นอาลัยอาวรณ์ เจ้าเพื่อนยากเอ๋ย ข้าต้องจากเจ้าไปแล้ว ขอให้เจ้าอยู่กับนายใหม่ และให้ความร่ำรวยแก่เขาอย่างที่เคยให้ข้าเถิด แล้วหันมาสั่งเจ้าของโรงแรมอีกว่า ขอให้ท่านเลี้ยงดูเขาให้ดี อย่าได้ใช้งานใดๆเป็นอันขาด ยังไงระยะเวลาหนึ่งปี ท่านต้องเป็นมหาเศรษฐีแน่ๆ เมื่อครบกำหนดแล้ว ข้าจะกลับมารับคืนไป พูดจบ เขาเดินออกจากห้องนั้นมายังห้องของเขา ซึ่งชายแก่ผู้น่าสงสารคอยอยู่ และโดยไม่รอช้า เขารีบพาชายแก่ออกจากโรงแรมไปโดยไว เมื่อเดินพ้นตัวเมืองออกมา เขาก็ส่งถุงเงินให้ชายแก่พร้อมกับบอกว่า นี่แน่ท่านผู้น่าสงสาร ในถุงนี้มีเงินร้อยชั่ง ไอ้เจ้าของโรงแรมมันซื้อมาข้า ข้าขอมอบให้ท่านไว้ใช้จ่าย รักษาเนื้อรักษาตัวที่ถูกลูกน้องมันรุมกระทืบเสียให้หาย หวังว่าคงพอนะข้าไปละ เดี๋ยวก่อนพ่อหนุ่ม ชายแก่รั้งแขนเขาไว้ ทำไมเจ้าถึงใจดีกับข้าเช่นนี้ ไม่มีอะไรมากหรอกท่าน ข้าช่วยท่านด้วยความสงสารเห็นใจ แล้วก็เพื่อขูดเกลาสันดานคนเห็นแก่ได้ ใจดำอำมหิตของเจ้าของโรงแรมนั่นด้วย กล่าวจบ ธนญชัยแกะมือชายผู้น่าสงสารออกแล้วเดินจากไป ฝ่ายเจ้าของโรงแรมดูเหมือนจะดีใจเป็นนักหนาที่ได้ขุมเงินขุมทองอันมหาศาลเช่นนั้น แกจัดแจงประคบประหงมเลี้ยงม้าอย่างดีที่สุด ทำทุกอย่างด้วยตนเอง ไม่ยอมให้ผู้ใดแตะต้องเลย ยังไงยังไงพรุ่งนี้ม้าขี้ออกมาแกก็จะกอบโกยเงินได้มากโขทีเดียว แต่ผิดหวัง วันรุ่งขึ้นพอม้าขี้กลับมา มีแต่เศษอาหารเก่าของมันธรรมดา หาได้มีเงินทองอย่างที่เขาเห็นในวันก่อนไม่ สองวันก็แล้ว สามวันก็แล้ว จึงรู้ว่าม้าตัวนี้ที่แท้ก็เป็นม้าธรรมดานี่เอง ตัวเขาถูกเจ้าหนุ่มหน้าซื่อต้มเสียสุก เสียเงินไปร้อยชั่งแลกกับม้าธรรมดาตัวหนึ่งเท่านั้น อนิจจาสงสาร อย่างไรก็ตาม ด้วยความเดือดดาลที่ต้องเสียรู้เจ้าหนุ่มแปลกหน้าอย่างหมดท่าสิ้นทางเช่นนี้ เจ้าของโรงแรมพร้อมด้วยลูกน้องอีกสองคน รีบออกติดตามหมายจับตัวธนญชัยมาสั่งสอนเป็นการล้างแค้นทันที ฝ่ายธนญชัยเจ้าเล่ห์ขณะที่เดินเรื่อยมา เพื่อแสวงหาเหยื่อรายต่อไปด้วยความกระหยิ่มยิ้มย่องใจนั้น หาได้นึกเฉลียวใจสักนิดว่าจะมีเหตุร้ายมาถึงตัว จึงได้เดินทอดน่องกินลมเรื่อยไป ฉับพลันเขารู้สึกเย็นสันหลังวูบ เมื่อสายตาเหลือบไปเห็นเจ้าของโรงแรมกับสมุนเข้า และโดยมิทันที เขาได้พูดทักทายปราศัยหรือหาทางหลีกเลี่ยงหลบหลีกประการใด เจ้าของโรงแรมผู้พกความแค้นมาก็ปาดเข้ามาถึงตัวเขาแล้ว ไอ้หนุ่ม เจ้าของโรงแรมกระชากเสียงคำรามลั่นเหมือนเสือลำบากที่ได้พบเหยื่อ ท่าน เออสิวะข้าเอง จะมาคิดบัญชีกับแกไอ้หนุ่ม เจ้าของโรงแรมตวาดต่อไป แกทำกับข้าไว้เจ็บปวดนักน้อยม้าธรรมดาแท้ๆ ไปหลอกว่าม้าขี้เป็นทอง ท่านคงไปทำให้มันเสื่อมกระมัง ธนญชัยพยายามทำใจดีสู้เสือ แกมันไอ้ร้อยลิ้นกะลาวน ทำเสื่อมไม่เสื่อม ข้าเสียเงินไปให้แกเปล่าๆ หนึ่งร้อยชั่งนั่นแหละวะ ท่านแน่ใจแล้วหรือทุกอย่างไม่ผิด ธนญชัยพยายามเถียง ไม่ต้องมาพูดมากไอ้หนุ่ม ข้าจะเอาแกไปฝังทั้งเป็นเดี๋ยวนี้ คนอย่างแกมีสติปัญญาดี มันต้องฝังทั้งเป็นว่ะจึงจะเหมาะสม พูดจบ เจ้าของโรงแรมก็สั่งลูกน้องให้จับตัวธนญชัยมัดแบกขึ้นบ่า นำไปขุดหลุมฝังณข้างทางแห่งหนึ่ง ซึ่งเขาคิดว่าจะเป็นการทรมานเจ้าธนญชัย คนร้อยลิ้นกะลาวนได้อย่างสาสม ครั้นไปถึงก็จัดแจงให้ลูกน้องขุดหลุมฝังธนญชัยไว้แค่คอ ให้ธนญชัยได้ตายไปอย่างทีละน้อยทีละน้อย อย่างทรมานดีกว่าให้ตายเสียทีเดียว เสร็จแล้วก็สั่งให้ลูกน้องคนหนึ่งคอยเฝ้าดูอยู่ห่างๆ เอ็งคอยดูแลไอ้หนุ่มนี่มันไว้นะไอ้แสน เจ้าของโรงแรมหันมาสั่งลูกน้องก่อนจะจากไป มันตายเมื่อไหร่ก็จัดแจงโกยดินกลบเมื่อนั้น แต่ตอนนี้ปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละ ไม่ต้องไปทำอะไรมัน แต่ข้าว่ามันคงไม่ตายง่ายๆละมั้งนาย ลูกน้องถาม ขอให้ข้ากลับไปกินข้าวสักครู่ก่อนได้หรือไม่ ได้ เอ็งกลับไปกินข้าวก่อนก็ได้ แต่ต้องรีบมานะ อย่าได้ชักช้า เจ้าของโรงแรมสั่งแล้วก็ออกเดินนำหน้าพาลูกสมุนกลับไป ปล่อยให้ธนญชัยอยู่ในหลุมเพียงคนเดียว เวลาผ่านไปชั่วครู่ หลังจากที่ธนญชัยคิดหาอุบายช่วยตัวเองอยู่เป็นนาน ก็มองไม่เห็นหนทางใด เพราะทั้งเท้าทั้งแขนถูกดินกลบเสียแน่น เหลืออยู่เพียงแต่หน้ากับคอเท่านั้น และที่แถวนี้ก็เปลี่ยวแสนเปลี่ยว สุดที่จะร้องให้ผู้ใดมาช่วยเหลือได้ ขณะที่เขากำลังนึกหมดอาลัยตายอยากอยู่ในชีวิตอยู่นั้น พอดีมีชายหลังโก่งคนหนึ่งเดินผ่านมา และเมื่อชายหลังโก่งเหลือบมาเห็นเขาเข้าที่อยู่ในสภาพนั้น ก็แปลกใจถามขึ้นมาว่า ทำไมเจ้าถึงถูกฝังดินอยู่อย่างนั้นเล่า เจ้าทำอะไรผิดหรือ ธนญชัยหัวเราะตอบอย่างอารมณ์ดี เปล่าเลย ข้าไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ข้าเป็นคนหลังโกง มีหมอวิเศษคนหนึ่งรักษาหลังโกงด้วยวิธีสมัยใหม่ ข้าจึงนำเอามาฝังไว้ที่นี่ ชายหลังโกงได้ฟังดังนั้นก็ดีใจเป็นที่สุด นึกอยากจะรักษาหลังโกงของตนให้หายด้วยวิธีนี้บ้าง จึงละล่ำละลักถามขึ้นมาว่า วิธีรักษาหลังโกงแบบนี้ก็มีกับเขาเหมือนกันนะ แหม ถ้ามันหายดังว่าแล้วก็ นับว่าหมอเขาต้องแน่มากๆทีเดียว ข้าอยากรู้จริงว่าหลังของเจ้าจะหายโกงจริงหรือเปล่า ถ้าหายจริงจะลองให้หมอรักษาด้วยคน ข้าก็ยังไม่ทราบ ธนญชัยตอบ หมอบอกว่าหลังโกงของข้าจะต้องหายภายในเที่ยงวันนี้ นี่ก็เที่ยงแล้ว เขายังไม่มาเลย เดี๋ยวคงจะมากระมัง ทำยังไง ข้าจะได้รู้ผลก่อนที่หมอจะมาถึงล่ะ เผื่อมาถึงแล้วข้าจะได้ให้เขารักษาต่อเลย ข้าก็อยากรู้เหมือนกัน ธนญชัยพูดพลางบุ้ยปากไปที่พั่ว ซึ่งเจ้าของโรงแรมทิ้งไว้ไม่ไกลนัก นั่นแน่ อยากรู้เอาพลั่วนั่นมาโกยดินออก แล้วเอาข้าขึ้นจากหลุมสิ ชายหลังโกงรีบเดินไปหยิบพลั่วมาโกยดิน พักเดียวธนญชัยก็ขึ้นจากหลุมได้ เขาเอามือลูบหลังและหัวเราะอย่างดีใจและตะโกนออกมาว่า หลังข้าหายโกงแล้วสิ แหม่วิเศษวิเศษจริงๆหมอคนนี้ ชายหลังโกงเห็นดังนั้น ยิ่งแน่ใจว่าหลังโกงของเขาต้องหายเด็ด จึงจัดแจงลงไปในหลุมแล้วขอให้ธนญชัยช่วยเอาดินกลบให้เป็นที่เรียบร้อย ข้าไม่อยากกลบให้ท่านดอก ธนญชัยทำทีเป็นปฏิเสธ เดี๋ยวใครจะมาเห็นเข้าจะหาว่าข้าฝังท่านทั้งเป็น เถอะน่านึกว่าช่วยเหลือกันบ้าง ชายหลังโกงอ้อนวอน นึกว่าเวทนาให้ข้าได้หายอย่างเจ้าบ้างเถอะ ผู้หญิงหลายคนต้องเมินหน้าหนีเมื่อข้าเข้าไปขอความรัก ก็เพราะข้าหลังโกงนี่แหละ ช่วยข้าด้วยเถิด เมื่อถูกรุกเร้าอ้อนวอนเช่นนั้น ธนญชัยก็จำใจกลบดินฝังชายหลังโกงตามที่ขอร้อง อย่าส่งเสียงเอะอะนะท่าน ธนญชัยบอกก่อนที่จะจากไป อีกสักครู่หมอวิเศษก็จะมา ยังไงหลังของท่านก็ต้องหายโกงแน่แหละคราวนี้ ข้าไปละ ธนญชัยจากไปสักครู่ สมุนเจ้าของโรงแรมผู้ไปกินข้าวก็ย้อนกลับมาถึง ด้วยหวังว่าจะเอาดินกลบธนญชัยให้มิด จะได้หมดเรื่องหมดราวไป แต่ครั้นมาถึง เห็นผู้ที่ถูกฝังเป็นชายแปลกหน้าซึ่งเขาไม่เคยเห็น ให้ประหลาดใจเป็นที่สุด จึงเข้าไปถามถึงเรื่องราวที่เป็นไป เมื่อได้ทราบว่าชายผู้นี้ถูกหลอกให้ไปอยู่ในหลุม ด้วยหวังว่าจะรักษาหลังโกงให้หายดังนั้น ก็ตบองค์พางด้วยความเสียใจ รีบช่วยชายคนนั้นขึ้นจากหลุมแล้วกลับไปบอกเจ้านายทันที ไม่ต้องสงสัยว่าเจ้าของโรงแรมจะเดือดดาลมากขึ้นเพียงใด เขาสั่งให้ลูกน้องออกติดตามธนญชัยโดยไม่รอช้า ยังไงยังไงต้องเอามาลงโทษให้สมแค้นให้ได้ คราวนี้จะได้ตัวธนญชัยมาง่ายๆ ดังเช่นคราวก่อนละหรือ